วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่น ๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่น ๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้คือการสอนเรื่องความหมายการบวก คุณครูอาจจะคิดว่าการสอนให้นักเรียนบวกเลขเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นก็คือ นักเรียนรู้วิธีการบวก แต่ไม่เข้าใจความหมายการบวกอย่างแท้จริง ซึ่งจะมีผลทำให้นักเรียนไม่สามารถตอบโจทย์ยากๆได้ หรืออาจไม่เข้าใจบทเรียนต่อๆไป ดังนั้นคุณครูควรสอนความหมายการบวกก่อนสอนวิธีการบวกค่ะ สำหรับบทเรียนบทนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของการบวกได้ และ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกและหาผลบวกได้ เช่น 3 บวก 4 เท่ากับ 7 เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการสอนกันเลยค่ะ และในขั้นนี้นะคะ เราจะให้นักเรียนทำท่าทางประกอบเพลง เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย สนุกสนาน และทำให้เกิดความรู้สึกอยากเรียนค่ะ
นักเรียนคะวันนี้คุณครูจะร้องเพลงแมลงให้ฟัง เดี๋ยวนักเรียนทำท่าทางตามคุณครูนะคะ ทั้งหมดยืนขึ้นเลยค่ะ มีแมลงตัวหนึ่งบินมาเกาะจมูกกระต่ายมันจึงปัดมันจึงปัดแมลงก็บินหนีไป มีแมลงสองตัวบินมาเกาะจมูกกระต่ายมันจึงปัดมันจึงปัดแมลงก็บินหนีไป มีแมลงสามตัวบินมาเกาะจมูกกระต่ายมันจึงปัดมันจึงปัดแมลงก็บินหนีไป
ขั้นตอนนี้นะคะเป็นการทบทวนความรู้เดิมค่ะคือจำนวนเลข1ถึง9ซึ่งนักเรียนจะต้องใช้ความรู้นี้เป็นพื้นฐานในการเรียนความรู้ใหม่ต่อไปค่ะ
ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนตบมือตามจำนวนในบัตรภาพนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ดีมากค่ะ ต่อไปค่ะ
เราจะเริ่มต้นสอนความหมายการบวกด้วยการให้นักเรียนรวมวัตถุจริงซะก่อนค่ะ
คุณครูให้ส้มปริตานะคะ เดี๋ยวดีๆลูกให้อานนท์ลูก ชูทั้งสองคนชูเพื่อนชูส้มให้เพื่อนดูสิคะว่าตอนนี้เรามีส้มกี่ผลปริตามีส้มกี่ผลคะ อานนท์มีกี่ผลคะ 2 ผลค่ะเก่งมากค่ะถ้าคุณครูเอาส้มของอานนท์มารวมกับส้มของปริตา ครูช่วยถือนะคะตอนนี้ปริตามีส้มกี่ผลคะ3 ผลค่ะเก่งมากค่ะจะเห็นได้ว่า เมื่อเราเอาส้มของ อานนท์มารวมกับส้มของปริตาเราจะได้ส้มทั้งหมด3 ผลนะคะเก่งมากเลยค่ะ
การที่เราให้นักเรียนรวมวัตถุจริงตั้งแต่แรกนะคะก็เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพความเชื่อมโยงระหว่างคณิตศาสตร์กับสิ่งที่เป็นจริงและมีอยู่จริงในธรรมชาติเหตุที่ต้องทำเช่นนี้นะคะเพราะว่าการสอนคณิตศาสตร์ด้วยการใช้สัญลักษณ์เพียงอย่างเดียวจะทำให้นักเรียนเข้าใจยากและคิดว่าคณิตศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัวอีกด้วยต่อไปนี้เราจะแทนผลส้มด้วยภาพส้มค่ะ
นักเรียนคะถ้าคุณครูเอาส้ม ไปใส่ในกระเป๋าผนังใส่ได้ไหมคะ เราจะทำยังไงดีคะถึงจะใส่ได้ เก่งมากค่ะเก่งมากเราจะใช้บัตรภาพแทนผลส้มเลยนะคะ เมื่อสักครู่ปาริตามีส้มกี่ผลเอ่ย1ผลนะคะแทนด้วยส้ม1ผลนะคะ ส้ม1ผลนะคะ รวมกับส้มของใครคะ รวมกับส้มส้มของอานนท์มีเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะแทนด้วยบัตรภาพอะไร ส้ม2ผลนะคะแทนด้วยบัตรภาพส้ม2ผลนะคะ รวม กันแล้วเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับนะคะเท่ากับส้ม เก่งมากค่ะเท่ากับส้ม3ผลนะคะ
จากนั้นให้แทนภาพส้มด้วยจำนวนเลขค่ะ
ตอนนี้เราจะเอาตัวเลขแทนภาพส้มนะคะ ภาพส้มนี้ แทนด้วยเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะแทนด้วยเลข1เลยนะคะ รวม ใช้บวกแทนคำว่ารวมนะคะ ภาพนี้แทนด้วยเลขอะไรคะ ส้ม2ผลแทนด้วยเลข2เท่ากับเอาไว้คงเดิมก่อนนะคะเท่ากับไว้คงเดิมก่อนนะ ภาพนี้แทนด้วยเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะเก่งมาก
และสุดท้ายเราจะแทนคำว่าบวกและคำว่าเท่ากับด้วยเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ค่ะ
ตอนนี้เราจะใช้เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์แล้วนะคะ หนึ่ง นักเรียนพูดสิคะหนึ่งหนึ่ง บวกเครื่องหมายเป็นอย่างนี้นะคะบวกอะไรคะ เก่งมากค่ะ2เท่ากับเขียนอย่างนี้นะคะเครื่องหมายเป็นแบบนี้นะเท่ากับอะไรคะ3เก่งมาก เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แล้ว
เมื่อถึงขั้นนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะเริ่มเข้าใจความหมายและรู้วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกได้แล้ว คุณครูคงจะสังเกตนะคะว่าในแต่ละขั้นของกระบวนการเราจะเปลี่ยนเพียงขั้นละ1อย่างเท่านั้น ซึ่งในการสอนความรู้ใหม่ให้กับนักเรียนทีละอย่าง จะทำให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ แล้วทำตามกระบวนการเดิมซ้ำอีก เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ และเมื่อนักเรียนทำเสร็จนะคะ ก็ให้นำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนให้ได้อย่างน้อย 4 ตัวอย่างค่ะ สาเหตุที่ต้องให้ทำ4ตัวอย่างก็เพราะว่าผลการวิจัยหลายฉบับสรุปตรงกันว่า ถ้าให้นักเรียนทำกิจกรรมซ้ำกัน 4 ครั้ง นักเรียนจะเข้าใจได้ดีและสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ ในขั้นนี้คุณครูต้องยกตัวอย่างการรวมสิ่งของต่างชนิดกันให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจว่าการบวกเลขไม่จำเป็นต้องเป็นการรวมของสิ่งของชนิดเดียวกันเท่านั้น แต่สามารถรวมสิ่งของต่างชนิดกันได้ค่ะ ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นก็คือการสอนอย่างไม่เชื่อมโยง ดังนั้นสิ่งสำคัญที่คุณครูต้องเน้น คือคุณครูต้องสอนให้เป็นระบบอย่างเป็นกระบวนการตามลำดับขั้น จากของจริงสู่บัตรภาพ จากนั้นเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ ให้จบทีละตัวอย่าง
คุณครูไม่ควรสอนโดยไม่แสดงความเชื่อมโยงในแต่ละขั้นตอน เช่นการสอนโดยใช้ประโยคสัญลักษณ์เพียงอย่างเดียว หรือไม่ควรข้ามขั้นตอน เช่นการใช้บัตรภาพสอนการบวก แต่ไม่ได้แสดงการแทนด้วยความหมายและสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ในขั้นตอนต่อมาค่ะ การสอนแบบนี้อาจทำให้นักเรียนไม่สามารถเข้าใจที่มาของประโยคสัญลักษณ์อย่างแท้จริงได้ค่ะ
จากนั้นนะคะคุณครูจะต้องประเมินความเข้าใจของนักเรียนแต่ละคน โดยคุณครูจะต้องชูบัตรภาพแล้วให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ ลงในสมุดงานของตนเองค่ะ
ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนดูบัตรภาพ แล้วให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ ตามจำนวนในบัตรภาพนะคะ เขียนเลยค่ะ
ในขั้นนี้เป็นการสรุปความหมายการบวก โดยสิ่งสำคัญคือให้นักเรียนเป็นผู้สรุปค่ะ
นักเรียนคะ จากตัวอย่างนี้ นักเรียนลองช่วยกันสรุปสิคะว่าการบวกหมายถึงอะไร
การให้นักเรียนเป็นผู้สรุปความหมายจะช่วยทบทวนสิ่งที่นักเรียนได้เรียนมาทั้งหมด และยังช่วยให้คุณครูตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนได้อีกด้วยค่ะ
ในขั้นนี้นะคะเป็นการสอนให้นักเรียนรู้ว่าสิ่งที่เรียนไปแล้วนั้นสามารถนำไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ และยังเป็นการสร้างทักษะการแก้โจทย์ปัญหาให้กับนักเรียนอีกด้วยค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่า เราสามารถนำความรู้เรื่องความหมายของการบวกไปใช้อะไรได้บ้าง ค่ะถูกต้องค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ฉันมีเงิน3 บาท มีเงิน3 บาทคุณพ่อให้มาอีก5 บาท รวมฉันมีเงิน8 บาท ต่อไป นักเรียนจะต้อง ช่วยคุณครูแต่งประโยคอย่างนี้บ้างแต่งได้ไหมคะ
เราอาจจะพบว่านักเรียนไม่สามารถบอกประโยชน์ หรือสร้างโจทย์ที่หลากหลายได้ เนื่องจากนักเรียนยังเล็กอยู่ค่ะ แต่ความสำคัญของขั้นตอนนี้ก็คือการกระตุ้นให้นักเรียนได้ใช้ความคิดของตนเองและกล้าแสดงออกค่ะ ในขั้นนี้เป็นการฝึกทักษะให้นักเรียนเข้าใจความหมายการบวกอย่างแท้จริง โดยให้คุณครูชูบัตรภาพ และให้นักเรียนแต่ละคนเขียนคำตอบลงในสมุดงานของตนเองค่ะ
เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายของการบวกดีขึ้นนักเรียนมาทำใบงานกันนะคะ
การสอนที่มีประสิทธิภาพก็คือคุณครูต้องประเมินผลนักเรียน โดยคอยสังเกตจากความตั้งใจ ความสนใจ และความกระตือรือร้นในการร่วมทำกิจกรรม และตอบคำถามต่างๆ รวมทั้งการตรวจแบบฝึกหัดของนักเรียนแต่ละคนด้วย ทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบ และความใส่ใจของคุณครูที่มีต่อนักเรียนเป็นสำคัญค่ะ และต้องอย่าลืมนะคะว่าคุณครูต้องไม่สอนให้นักเรียนรู้แค่วิธีการบวกเท่านั้น แต่ต้องสอนให้นักเรียนเข้าใจความหมายการบวกด้วยค่ะ